สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ ยี่สิบ คราวนี้ไม่ต้องเกาะรั้วให้เหนื่อย หรือตากแดดร้อนๆแล้ว คนตัวเล็กเดินฮัมเพลงอย่างสบายใจ มาตามถนนภายในหมู่บ้านจัดสรร กระทั่งถึงบ้านของปุริม รถเขาไม่อยู่ แน่นอนล่ะ ว่าเขาคงไปทำงาน มาตาลดาหยิบโทรศัพท์ออกมา ส่งข้อความไปบอกชายหนุ่มสั้นๆ แล้วรื้อหากุญแจรั้วบ้านเขา กุญแจที่ปุริมให้มีแค่สองดอก ดอกใหญ่เป็นกุญแจรั้ว ส่วนดอกเล็กเป็นกุญแจบ้าน เขาไม่แขวนพวงกุญแจ แต่คล้องห่วงเงินไว้ สำหรับมาตาลดา ห่วงเล็กแค่นี้ไม่สะดุดตา ถ้าเผลอเรอวางที่ไหนคงหายากน่าดู หญิงสาวเลยถักไหมพรมสลับสี เป็นสายคล้องไว้ให้เตะตาอีกหน่อย พอคล้องเสร็จก็คิดว่าถ้ามันอยู่ก้นกระเป๋าลึก ก็ควานหาได้ง่าย โดยไม่ต้องเสียเวลานั่งรื้อกระเป๋าอีก อย่ากระนั้นเลย ใส่กระพวนลงไปเยอะๆหน่อย หากอยากรู้ว่าเอาใส่กระเป๋ามาหรือยัง แค่เขย่ากระเป๋าฟังดูก็ได้ยิน ขณะมาตาลดากำลังรื้อหากุญแจจากกระเป๋าผ้าใบดิบ ก็ได้ยินเสียงแหลมๆของใครบางคน ดังขึ้นข้างหลัง มาทำอะไรหน้าบ้านคุณหมอน่ะ เดือนแรมถาม วันนี้เธอไม่ได้ไปทำงาน กำลังจะออกไปหาซื้ออะไรกินพอดี ก็เห็นหญิงสาวผมยาวคนนี้ มายืนทำลับๆล่อๆ อยู่หน้ารั้วบ้านหนุ่มในฝันของตน เดือนแรมมองมาตาลดาอย่างประเมิน คราวก่อนก็เห็นภาพบาดตาบาดใจของยายอกตูมนั่น ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณหมอของเธอ ก็ถึงขั้นต้องกลับไป ต้มน้ำใบบัวบกกินแก้ช้ำรักอยู่หลายมื้อ แม้จะสู้ความเก๋าของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แต่กับแม่สาวตรงหน้า ทั้งใบหน้าเหลือหลา แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้าน น่าจะโง่อยู่ไม่น้อย และไม่ทันเธอแน่ เดือนแรมเลยตั้งใจเดินเข้ามาหาเรื่องโดยเฉพาะ เรื่องเสียหน้าเจ็บใจวันก่อน ขอเอาคืนจากยายคนนี้ก็แล้วกัน หญิงสาวยิ้มมุมปากวางมาดนางร้าย กอดอกเชิดหน้า เลียนแบบท่าทางที่เห็นบ่อยๆจากละคร สวัสดีค่ะฉันมาตาละฉันถามเธอสักคำเหรอไม่ได้อยากรู้จักสักนิด ถามนะเมื่อกี้คุณ ฉันแค่ถามว่ามาทำอะไรหน้าบ้านคุณหมอไม่ได้ถามว่าชื่ออะไรมาทำอะไรล่ะคุณหมอเขาไม่อยู่หรอก เดือนแรมไล่ด้วยการกวาดตามองหัวจดเท้าแล้วเบะปากจ้องมาตาลดาด้วยสายตาเหยียดเหยียด คุณหมอเขาไม่ชอบผู้หญิงประเภทเธอกับยายอกโตนั่นหรอกเลิกมาวอแวคุณหมอเขาได้แล้ว เป็นหนึ่งนะหรือคะ มาตาลดาถามใครใครเป็นหนึ่งเธอพูดจารู้เรื่องกับเขาหรือเปล่าเต็มหรือเปล่าเนี่ยฉันพูดเรื่องอะไรอยู่เข้าใจไหม เดือนแรมทำท่ายิ้มเยาะ กลับไปเถอะเลิกมาให้ท่าเขาถึงบ้านได้แล้วรู้ไหมผู้ชายฉลาดฉลาดนะเขาต้องมองผู้หญิงมีสมองทำงานดีมีการศึกษาแล้วก็ทำอาหารเก่งอย่างคุณนะเหรอ เดือนแรมยิ้มย่องเอามือม้วนผมเล่นแล้วก็ยักไหล่นิดๆแน่นอนสิ คุณอยู่ข้างบ้านเขามาตั้งนานถ้าเขาคิดจะมองคงมองไปนานแล้ว น้ำเสียงจริงจังของมาตาลดาทำให้คนที่กำลังยิ้มย่องอย่างเหนือกว่าชะงักมุมปากกระตุกหันมาจ้องผู้หญิงผมยาวที่เงยหน้ามองตัวเองอยู่ก่อนแล้ว เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ บอกว่าถ้าเป็นหนึ่งจะมองคุณเขาก็คงมองไปนานแล้วล่ะค่ะไม่รอจนถึงป่านนี้หรอกบ้านก็อยู่ติดกันนี่เอง เขาก็มองอยู่ทุกวัน เดือนแรมตะแบงเสียงสะบัด จริงๆเรากำลังจะคบกันแล้วด้วยซ้ำ มาตาลดาเลิกคิ้วพยักหน้าหงึกงักไม่ได้พูดอะไรต่อ คุณหมอเขาชอบฉันเรากินข้าวด้วยกันบ่อยๆ บางที บางทีก็เป็นเขามากินข้าวที่บ้านฉันด้วยคนเขารู้กันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ เดือนแรมข่มต่อมองเหยียดผู้หญิงที่ยืนตรงหน้า อีกฝ่ายไม่เถียงแต่พยักหน้ารับอย่างเดียวมือก็รื้อกระเป๋าต่อเหมือนไม่สนใจ คุณหมอเขาก็บ่นรำคาญพวกผู้หญิงช่างตื้อให้ฟังเรื่อยๆพวกเธอควรเลิกวอแวคุณหมอได้แล้วรู้ไหมมันน่าเกลียดไปมองคนระดับเดียวกันสิอย่ามายุ่งกับหมอของฉัน เดือนแรมร่ายต่อก่อนขมวดคิ้วเมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่เถียงอะไรมือเล็กๆนั่นดึงพวงกุญแจที่คล้องไหมพรมถักกับกระพวนออกมาพนักงานธนาคารสาวเริ่มหงุดหงิดยายนี่นอกจากไม่เถียงแล้วยังแซงไม่สนใจสิ่งที่เธอบอกด้วยคนหนึ่งจ้องหาเรื่องอีกคนเงียบไม่ตอบโต้เดือนแรมบิดปากยิ้มเยาะ ที่ฉันพูดเนี่ยได้ยินไหมยะแล้วนั่นเธอทำอะไร ไขกุญแจบ้านของเป็นหนึ่งไงคะ กุญแจ เธอมีกุญแจบ้านคุณหมอได้ยังไง มาตาลดามองคนถามแล้วถอนใจอย่างรำคาญนิดๆน้อยครั้งที่เธอจะทำท่าทางแบบนี้แต่ว่าเดือนแรมมาคอยกวนใจหนักหญิงสาวอยากจะเข้าไปหาลูกสุนัขเร็วๆเลยรู้สึกหงุดหงิดที่โดนเดือนแรมรั้งไว้ ก็เขาให้มานะสิคุณหลีกทางหน่อยฉันจะเข้าบ้านค่ะ นี่ที่ฉันบอกมาไม่ฟังเลยหรือไงบอกแล้วไงว่าห้ามมาเข้าใกล้คุณหมอเห็นเธอเงียบพยักหน้าก็คิดว่าจะมีสมองจะมีสามัญสำนึกไม่คิดเลยว่าเห็นทำท่าโง่ๆจะหน้าด้านขนาดนี้ ไปกลับไปเลยนะเอากุญแจคืนมา มาตาลดายกมือหนีหญิงสาวขมวดคิ้วมองเดือนแรมแล้วถอนหายใจก่อนอธิบายเสียงราบเรียบว่า ฉันไม่ได้พยักหน้าเพราะว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดนะฉันพยักหน้าเพราะนาวีนะสอนไว้ว่าเวลาเราเจอคนโกหกชอบปั้นน้ำเป็นตัวหากไม่อยากยุ่งด้วยให้เสียเวลาเขาพูดอะไรมาก็พยักหน้าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปไม่ต้องลดตัวไปพูดด้วยให้เปลืองสมองเพราะคนพวกนี้มีปากเหมือนมีตูดคำพูดก็เหมือนตดทำให้เราเหม็นได้ไม่อันตรายแค่เลี่ยงให้ไกลก็พอ เดือนแรมอ้าปากค้างมาตาลดายิ้มให้แล้วโบกมือลาก่อนเดินเข้าประตูรั้วบ้านปุริมไปหญิงสาวไม่ประมาทปิดประตูและล็อกให้เรียบร้อยตามเดิมก่อนเดินแกว่งแขนอย่างมีความสุขไปเปิดประตูบ้านชายหนุ่มอีกต่อปล่อยให้เดือนแรมอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้นก่อนเจ้าตัวจะตั้งสติได้ แก แกกล้าดียังไง เธอเอามือเกาะประตูรั้วตะโกนเสียงโหยหวนเรียกมาตาลดาออกมา แน่จริงก็ออกมาสิอย่าหนีนะออกมา ไว้เข้าบ้านคุณหมอของฉันได้ยังไง หลังเสียงโวยวายตามหลังเงียบลงแล้วมาตาลดาปิดประตูบ้านเสร็จก็ถอนหายใจเฮือกเธอหันไปมองกระจกหน้าต่างด้านข้างครั้นเห็นผู้หญิงคนนั้นยังยืนเกาะรั้วเขย่าอย่างโมโหอยู่ก็ย่นคิ้ว อะไรอ่ะพูดความจริงก็โกรธ มาตาลดาโคลงศีรษะก่อนหมดความสนใจอีกฝ่ายเพียงเท่านั้นเธอนั่งลงบนพื้นหน้าประตูเริ่มรื้อของในกระเป๋าออกมาลูกชิ้นย่างในถุงพลาสติกมัดปากเรียบร้อยและขนมรูปกระดูกสำหรับสุนัขเคี้ยวเล่นมาตาลดายิ้มย่องวันนี้เธอเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเจ้าโอลิฟไม่ให้อุ้มลูกมันก็ให้รู้ไปสิ เธอรู้ว่าปุริมจำกัดบริเวณให้โอลิฟกับลูกอยู่ที่ไหน หญิงสาวค่อยๆเดินแล้วส่งเสียงนำไปก่อนตัวมือก็โบกถุงลูกชิ้นไปมาส่งเสียงอ่อนหวานที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอลิฟหิวหรือยังเรามาดีกันไหมมาตาคนดีมีลูกชิ้นมาฝากด้วยนะโอลิฟ ฉันไม่อยากผ่าหัวฉันจะกลับบ้านพวกแกอยากได้มรดกฉันละสิถึงหลอกมาที่โรงพยาบาลไม่เอานะฉันจะกลับจะตายก็ขอกลับไปตายที่บ้านถ้าพวกแกไม่ให้ฉันกลับฉันจะเรียกทนายมาแล้วบริจาคเงินทั้งหมดให้การกุศลคอยดู เสียงโวยวายนั้นดังมาจากหลังประตูห้องพักคนไข้ปุริมในชุดกาวตัวยาวสีขาวชะงักมือที่กำลังจะเคาะประตูห้องเขาหันไปมองพยาบาลที่มาด้วยกันคนไข้ในห้องเป็นเศรษฐีนีผู้ร่ำรวยจากภูเก็ตเข้ารับการรักษาที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อนและเป็นคนไข้ภายใต้การดูแลของปุริมพยาบาลยิ้มอย่างอ่อนใจให้คุณหมอหนุ่ม อารมณ์ร้ายนิดนึงนะคะคุณหมอ เขายิ้มคนไข้ของเขาทุกคนล้วนเป็นพวก วี ไอ พี มีไม่น้อยที่เอาแต่ใจตัวเอง สวัสดีครับ ปุริมเอ่ยเมื่อเดินเข้าไปในห้องพักกว้างขวางและหรูหรายิ้มให้คนที่อยู่ในนั้น มาก็ดีหมอฉันจะกลับบ้าน คงไม่ได้หรอกครับคนไข้ต้องเข้ารับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนคือต้องสแกนสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ คนบนเตียงตวัดตามองเขาแล้วทำเสียงเฮ้อออกมาดังๆ ฉันต้องทำแบบนั้นทำไมฉันแข็งแรงดีแค่มีปัญหาทางสายตาเลยเห็นภาพซ้อนเดินเซนิดหน่อยเท่านั้นไม่จำเป็นต้องตื่นตูมกันขนาดนี้ อาการเดินเซและเห็นภาพซ้อนอาจเป็นอาการของเนื้องอกในสมองได้นะครับทางที่ดีเราควรตรวจก่อนหากไม่มีอะไรแล้วก็ค่อยกลับไปแล้วรักษาสายตาก็ไม่สายนะครับ ปุริมเอ่ยแนะนำเสียงอ่อน นี่อย่าบอกนะว่าคุณเป็นหมอที่ต้องรับผิดชอบฉันตายตายหน้าตาอ่อนแบบนี้อายุแค่นี้ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่พวกแกตั้งใจจะพาฉันมาตายกลางเตียงผ่าตัดใช่ไหม แทนที่คนโดนปรามาสจะโกรธเขากลับยิ้มน้อยๆอย่างสุภาพเช่นเดิม เราแค่ตรวจดูก่อนก็ได้ครับไม่ได้หมายความว่าต้องผ่าตัดเสมอไปคนไข้สแกนสมองดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมถ้าไม่มีหมอก็จะไม่รั้งคนไข้ไว้เลยครับ ปุริมชี้แจงอย่างใจเย็น ฉันแค่สายตาไม่ดีเดินเซเห็นอะไรพลาดนิดหน่อยเท่านั้น คนหัวดื้อยังยืนยัน เวียนศีรษะบ่อยๆใช่ไหมครับเหมือนเห็นบ้านหมุนด้วยถ้าแค่เรื่องมองไม่ชัดหรือเดินเซ อาจจะเกี่ยวกับโรคสายตาแต่อาการหูสองข้างได้ยินไม่เท่ากันและอาเจียนร่วมด้วยบ่งบอกถึงอันตรายนะครับถ้าถามหมอการผ่าตัดไม่ได้น่ากลัวเลยถ้าคนไข้มีเนื้องอกในสมองและปล่อยเอาไว้อาการจะมากขึ้นเรื่อยๆและต่อให้เปลี่ยนใจมารับการรักษาตอนนั้นอาจสายเกินไปแล้วนะครับ หญิงกลางคนเงียบไปนางเม้มปากแน่นปุริมเดินเข้ามาใกล้เตียงอีกนิดแล้วเอ่ยเสียงอ่อน คนไข้แค่สแกนดูก่อนนะครับบางทีเราอาจจะโชคดีไม่เจออะไรเลยก็ได้แต่ต่อให้เจอจากอาการที่พบยังไม่ถึงขั้นอันตรายร้ายแรงมันเหมือนมี ปุริมนิ่วหน้านิดก่อนยิ้มแล้วเอ่ยเสียงอ่อน เหมือนมีสิวเราแค่เอาหัวสิวออกแล้วทำความสะอาดหน่อยแค่นี้ก็ไม่กลับมาเป็นแล้วเพียงแต่สิวมันไปขึ้นผิดที่เท่านั้นเองถ้าปล่อยไว้นานๆเกิดอักเสบและลามไปที่อื่นจะยิ่งรักษายากนะครับ นี่มะเร็งในสมองนะไม่ใช่สิว เศรษฐินีเอ็ดแต่น้ำเสียงเบาลงแล้ว มีเนื้องอกก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งนะครับเนื้องอกกับเนื้อร้ายต่างกันตกลงตามนี้นะครับสแกนตรวจก่อนและถ้าไม่พบอะไรหมอจะบอกให้จักษุแพทย์มาตรวจคนไข้เองแล้วตัดแว่นสวยๆให้ดีไหมครับ นางถอนหายใจภายในห้องเงียบกริบลูกหลานก็มองหน้ากันอย่างอึดอัดและลุ้น ก็ได้แต่ถ้าไม่เจออะไรฉันต้องได้กลับบ้านทันทีเลยนะ แต่ถ้าเจอต้องให้หมอรักษานะครับ ปุริมยิ้มอีกฝ่ายเงียบไปแล้วพยักหน้าแกนๆคนในห้องเลยถอนใจแทบพร้อมกันอย่างโล่งอก เมื่อคุยกับคนไข้เรียบร้อยชายหนุ่มก็เดินออกมาหมอหนุ่มเดินไปยังห้องน้ำชายที่อยู่ไม่ไกลนักเมื่อเสร็จธุระและกำลังยืนซับมือให้แห้งหน้ากระจกเสียงสัญญาณเตือนว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดก็ดังขึ้นเขาเลยหยิบออกมาจากกระเป๋าเสื้อกาวเพื่อปิดเครื่องตอนนั้นเองที่เขาเห็นหน้าจอเตือนว่ามีข้อความเข้าและยังไม่ได้อ่าน ข้อความจากอรุณรัศมีชายหนุ่มปัดออกอย่างไม่ใส่ใจส่วนข้อความของไตรฉัตรก็เช่นกันและข้อความสุดท้ายมาจากหมายเลขที่เขาไม่คุ้นเคยปุริมนิ่วหน้าแล้วกดอ่านอย่างสงสัย วันนี้เอาลูกชิ้นมาประจบไม่รู้ว่าโอลิฟจะยอมให้อุ้มลูกมันไหมอยู่บ้านคุณนะซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากด้วย แม้ไม่ได้ลงชื่อแต่หมอหนุ่มรู้ว่าใครเป็นคนส่งมาเขาขมวดคิ้วเมื่ออ่านจบ น้ำเต้าหู้ ปุริมพึมพำก่อนปิดโทรศัพท์ตามเดิมแล้วทำหน้าเฉยเมย มันมีขายบนทางด่วนหรือไง ทำไมเขาต้องซื้อไปให้ด้วยเล่าคนที่เคยชินอยู่กับการอยู่ตามลำพังและสันโดษขมวดคิ้วก่อนคลายออกตีหน้าตายตามเดิม หมอหนุ่มเดินออกมาจากห้องน้ำไปหาพยาบาลที่รออยู่หน้าห้องคนไข้รายต่อไปเขานิ่งคิดอยู่ครู่ก่อนเอ่ยถามพยาบาลข้างกาย คุณพอรู้ไหมว่าแถวหน้าโรงพยาบาลเรามีร้านขายน้ำเต้าหู้หรือเปล่าครับ ปุริมขับรถมาจอดหน้ารั้วก่อนใช้รีโมทเปิดประตูและขับเข้าไปด้านในชายหนุ่มมองถุงใบใหญ่ที่วางไว้บนเบาะข้างๆแล้วเคาะนิ้วกับพวงมาลัยรถ บ้านเขาไม่ได้เปิดไฟทิ้งไว้ปุริมถอนหายใจเบาๆมองเวลาจากนาฬิกาข้อมือเกือบสองทุ่มแล้วเดิมเขาต้องกลับมาบ้านช่วงเย็นเช่นเคยแต่พอดีคนไข้ที่ดูแลจู่ๆก็อาการทรุดทำให้เขาต้องกลับมาเอาตอนนี้ ในบ้านมืดแสดงว่าผู้หญิงที่รอทำขนมคงกลับบ้านเธอไปแล้ว ปุริมมองถุงน้ำเต้าหู้โจ๊กไก่เจ้าอร่อยและซาลาเปาทอดไส้สังขยาที่ตนเองซื้อมาตั้งมากมาย เราจะเอาให้ใครกินล่ะทีนี้ ความผิดหวังผุดขึ้นมาในใจของปุริมก่อนเจ้าตัวจะขมวดคิ้วเขาจะผิดหวังทำไมปุริมลงจากรถพร้อมหอบหิ้วของกินเข้าบ้านชายหนุ่มเดินไปเปิดไฟแสงสว่างสาดทั่วห้องโถงร่างสูงเดินไปที่ครัวด้วยนึกห่วงเจ้าลูกสุนัข และพบมันนอนหลับอุตุอย่างมีความสุขส่วนตัวแม่ก็ชันหัวมองเขาพลางทำเสียงงีดงาดในลำคอปุริมเปิดไฟในครัวก่อนจะชะงักเมื่อเห็นว่า นอกจากโอลิฟและลูกแล้วยังมีใครอีกคนอยู่บนโต๊ะกินข้าวกลางห้องด้วย ใช่บนโต๊ะ ปุริมไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือตกใจดีที่เห็นหญิงสาวซึ่งเขาคิดว่าน่าจะกลับบ้านไปแล้วนอนขดตัวอยู่บนโต๊ะอย่างเรียบร้อยใบหน้าเล็กๆมีผมยาวปรกจนแทบมองไม่เห็นดีนะที่เขาไม่ใช่คนขวัญอ่อนไม่อย่างนั้นตอนเปิดไฟแล้วเจอภาพนี้เขาคงได้ผวากันบ้างล่ะ ชายหนุ่มเท้าเอวมองโอลิฟที่ก้มหน้าหงอยๆพอจะเดาออกว่าทำไมมาตาลดาไปนอนขดอยู่บนโต๊ะกินข้าวเมื่อกวาดตามองพื้นแล้วเห็นไม้ลูกชิ้นกับถุงข้าวของตกอยู่นี่คงเอาของกินมาล่อแต่ไม่สำเร็จสินะเลยหนีไปอยู่บนโต๊ะน่าจะติดอยู่บนนั้นนานเอาการไม่อย่างนั้นคงไม่หลับไปทั้งอย่างนี้ ปุริมชี้หน้าโอลิฟอย่างคาดโทษมันทำเป็นไม่สนใจแล้วเลียลูกตัวน้อยต่อ ปุริมรู้ว่าเจ้าหมาแม่ลูกอ่อนนี่คงไม่ได้ตั้งใจจะกัดมาตาลดาคงรำคาญและไม่อยากให้เธอยุ่งกับลูกๆของมันมากกว่าเพราะโต๊ะกินข้าวไม่สูงมากพอจะหลบหนีเจ้าโอลิฟได้เลย หมอหนุ่มเดินไปนั่งเก้าอี้ข้างโต๊ะแล้วเอามือเกยคางมองคนหลับเงียบๆมาตาลดาหลับสนิทกรนเบาๆเสียด้วยดูไม่อนาทรร้อนใจเลยมาหลับในบ้านผู้ชายแบบนี้ไม่รู้จักกลัวอันตรายบ้างเลยหรือไงนะ ปุริมคิดอย่างสงสัย แล้วเอามือเขี่ยผมยาวของเธอออกจากดวงหน้าเล็กๆ เส้นผมเธอนิ่ม หยิกเป็นลอนและลื่น ผ่านปลายนิ้วเขาช้าๆ ปุริมค่อยๆเขี่ยผมออกจากใบหน้าหญิงสาวจนหมด แล้วก้มดูอีกฝ่ายอย่างพิจารณา คนที่นอนหลับอยู่ไม่ใช่คนสวย แต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เธอมีใบหน้ารูปไข่ เครื่องหน้ากระจุ๋มกระจิ๋ม ใบหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลา เขารู้ว่าเธอมีเชื้อสายจีนตามอากงและอาม่า ดวงตายาวเรียวชั้นเดียวของเธอ มีแพขนตาหนา แม้จะไม่งอน ไม่ได้ปัดมาสคาร่า แบบสาวๆทั่วไป แต่ก็เรียงตัวแน่นขนาดเป็นแพ คิ้วรกๆเหนือดวงตา เป็นเส้นโค้ง ปลายคิ้วจดหางตา ปุริมเพิ่งเห็นว่าอีกฝ่ายมีไฝเม็ดเล็กๆที่จางแทบมองไม่เห็น อยู่ข้างขมับด้วย เขาเห็นกระทั่งเส้นเลือดฝอยที่กระจายตัวเป็นริ้วๆ ใต้ผิวแก้มเนียนละเอียด หลับสบายจริงนะ คุณหมอหนุ่มถอนหายใจ เอานิ้วจิ้มแก้มเธอไม่เบานัก เจ้าตัวก็ไม่ตื่น เคยทุกข์ร้อนอะไรในชีวิตกับเขาบ้างไหมแม่คุณ เสียงทุ้มพึมพำเบาๆ ก่อนปุริมจะหรี่ตาลง วันนี้เขาทำงานหนักเครียดมาทั้งวัน แต่พอเห็นมาตาลดานอนหลับอุตุอย่างสบายเช่นนี้ ทั้งความเหนื่อยและความเครียดเหมือนจะเบาบางลงอย่างน่าอัศจรรย์ใจ การรับรู้ว่ามีคนรออยู่ที่บ้านหลังเลิกงาน มันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่แท้การได้ซื้อน้ำเต้าหู้กลับมาฝากหญิงสาว ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจลึกๆว่ามีคนรอคอยการกลับบ้านของตนเองอยู่ หมั่นไส้ ปุริมพึมพำ หดมืออย่างรวดเร็ว เมื่อรู้สึกแปลกๆในใจ เขาทำท่าจะเดินไปจากครัว แต่อดปลายตากลับมามองคนนอนหลับไม่ได้ ดวงตาคมหรี่ลง ความรู้สึกคันไม้คันมืออยากแกล้ง นี่มันคืออะไรนะ เสียงคนทำอะไรดังก๊อกแก๊ก ทำให้คนที่นอนหลับสะดุ้งตื่น มาตาลดากระพริบตาปริบๆ ขยับตัวลุกนั่งอย่างงุนงง และงัวเงีย เอามือเสยผมยาวไปด้านหลัง แล้วเหลียวมองต้นเสียง เห็นแผ่นหลังสูงของชายหนุ่ม ผู้ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครัว เขากำลังทำอะไรบางอย่าง และเปิดน้ำจากอ่างล้างจานไปด้วย หญิงสาวเอามือขยี้ตาเบาๆแล้วเอ่ยทัก กลับมาแล้วเหรอ ใช่ ท่านเห็นคุณนอนหลับน้ำลายยืดบนโต๊ะผมด้วย มาตาลดาเอามือแตะริมฝีปากพลางหาวอด เธอนึกขึ้นได้รีบมองหาเจ้าโอลีฟ ผมย้ายมันไปไว้นอกบ้านแล้ว ไม่ถูกสุขอนามัยนักหรอกที่เลี้ยงหมาไว้ในครัวตั้งครอก มันไม่หนาวแย่เหรอคะ ผมซื้อบ้านหมามาแล้ว ปุริมตอบ เอาไว้ตรงหลังโรงจอดรถ หลบลมหลบฝนได้ ไม่ต้องห่วงหรอก ต่อไปเวลาคุณเข้าบ้านจะได้ไม่ต้องวิ่งหนีไปนอนบนโต๊ะกินข้าวอีก มาตาลดาทำปากยื่น หญิงสาวหย่อนเท้าลงจากโต๊ะ แล้วค่อยๆปีนลงอย่างระมัดระวัง ตอนเข้าบ้านเธออุตส่าห์มีลูกชิ้นมาผูกมิตรแล้วนะ แต่เจ้าโอลีฟใจแข็งเหลือเกิน ไม่ยอมให้เข้าใกล้ลูกมันเลย เธอแอบอุ้มเอามาตอนมันเผลอ ปรากฏว่ามันเห่าเสียงดัง จนต้องรีบวางลงตามเดิม แม้คืนลูกให้แล้ว มันยังไม่ยอมเลิกรา ไล่งับกระโปรงเธออุตลุด จนต้องเผ่นหนีมานั่งบนโต๊ะกินข้าว โอลิฟก็ยังเดินวนเวียนคุมเชิงอยู่นั่นแหละ หนึ่งคนหนึ่งหมานั่งจ้องตากันอยู่นาน นานจนมาตาลดาง่วง แล้วเผลอหลับไป น้ำเต้าหู้ อุ่นให้แล้วนะ เสียงปุริมดังขึ้น แท้จริงแล้วเขานั่นเองที่ปลุกเธอตื่น เขาเตรียมแก้ว เตรียมจานใส่ของกินมายื่นให้นี่เอง มาตาลดามองแก้วในมือเขา รับมาแล้วพึมพำขอบคุณ ฉันหลับไปนานไหมนี่ ถ้าดูเวลาจากที่คุณส่งข้อความมาจนถึงตอนนี้ก็นานพอควร ฮ่า แล้วเราจะทำขนมกันอยู่ไหม ฉันซื้อช็อกโกแลตชิพมาแล้วนะ ทำได้ ไม่เหนื่อยหรอ คุณอาจจะเหนื่อยเกินไปก็ได้ งั้นก็ไม่ต้องทำ แหม มาตาลดาลากเสียงทำหน้าม้อย สรุปอยากทำหรือไม่อยากทำ ปุริมถามกลับ เธอเลยยิ้มให้ อยากทำก็เกรงใจ แต่ หญิงสาวรีบพูดต่อ เมื่อเห็นเขาทำท่าจะพูดบ้าง แต่ทำเถอะ ฉันรู้คุณยังไม่เหนื่อยหรอก วันนี้พ่อฉันมาจากพัทยา อยากจะเอาเค้กไปอวดให้ชิม คราวก่อนทำเค้กกล้วยหอมกันพ่อไม่ได้ชิมเลย ปุริมมองคนที่เอ่ยว่าทำเค้กกล้วยหอมเอง ทั้งที่หน้าที่มีแค่ปอกเปลือกส่งให้ แล้วก็ถอนหายใจ ผมเตรียมของไว้แล้ว ทำคัพเค้กไม่ใช้เวลาเยอะหรอก เดี๋ยวทำขนมเสร็จจะเอารถไปส่งเอง แต่คุณควรโทรบอกทางบ้านก่อน หายมานานๆแบบนี้เขาจะเป็นห่วง ค่ะ มาตาลดารับคำหน้าชื่นมื่นขึ้นมาทันที ไปล้างมือล้างหน้าสิ แล้วดื่มให้หมดแก้วก่อนนะ เจ้าค่ะ มาตาลดารับคำอีกครั้ง แล้วยกแก้วน้ำเต้าหู้กระดกรวดเดียวหมด ก่อนจะสำลักจนไอโคลก ปุริมเดินมาด้วยสีหน้ายุ่งยากใจ เขาลูบหลังอีกฝ่ายเบาๆ ปากก็บ่น สำลักจนได้ หายใจช้าๆนะ ชายหนุ่มบอกแล้วลูบหลังให้จนมาตาลดาค่อยหายสำลัก ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เธอโบกมือและเงยหน้ายิ้มให้เขาจนตาหยี ขอบคุณนะเป็นหนึ่ง อีกครั้งที่หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ปุริมรู้สึกว่าร่างกายกำลังหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา ริมฝีปากหยักเม้มเข้าหากัน เขารีบลดมือลงอย่างรวดเร็ว แล้วพยักหน้าก่อนเดินไปหยิบชามใส่แป้งทำขนมมาล้างอีกรอบ ทั้งที่เขาล้างและเช็ดจนแห้งมาก่อนแล้ว มาตาลดารีบล้างหน้าล้างมือ แล้วถลกแขนเสื้อ ยืนเตรียมพร้อมเรียนทำเค้กอย่างสุดความสามารถ ให้ฉันทำอะไรบ้าง คนสอนหันมามอง เขาชี้ไปที่ถุงแป้ง เราจะทำเค้กแบบใช้ไมโครเวฟ ผมจะสอนให้ มันทำง่ายและใช้เวลาน้อย ไมโครเวฟทำได้หรือ ได้ ทั้งง่ายและรสชาติดีด้วย ปุริมตอบสั้นๆ แล้วถ้าเราทำเป็นหลายๆสีได้ไหม แบบสายรุ้ง แล้วค่อยโรยช็อกโกแลตชิพ ได้ ปุริมตอบ เขาทำท่าคิด ผมมีสีผสมอาหารอยู่ คุณตีเนยกับน้ำตาลทรายก็แล้วกัน ครับผม มาตาลดารับคำ กระวีกระวาดไปทำตามที่เขาบอกทันที หญิงสาวตีเนยกับน้ำตาลทราย ผมยาวของเธอรุ่ยร่าย จนต้องปัดบ่อยๆ คนที่กำลังผสมแป้งกับผงฟูหันมามอง เขาเห็นเธอคอยปัดผมไปมาอยู่สองสามครั้ง จึงเดินไปด้านหลังอีกฝ่าย แล้วรวบผมยาวๆของหญิงสาว สางก่อนถักเปียอย่างรวดเร็ว แล้วม้วนปลายผมเก็บให้ โดยไม่ต้องใช้ยางรัด มาตาลดายืนนิ่ง ตอนชายหนุ่มทำเช่นนั้น เธอรับรู้สัมผัสแผ่วเบาจากปลายนิ้วที่แตะต้นคอในช่วงแรก มันทำให้รู้สึกจักกะจี้นิดหน่อย ไอร้อนจากร่างกายของปุริมเหมือนจะทำให้เธออบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวเอี้ยวคอไปมองอีกฝ่าย เสร็จแล้ว เขาพูดขึ้น ขอบคุณนะ คุณถักเปียเป็นด้วย มันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนี่ แค่เห็นครั้งเดียวก็ทำได้แล้ว คนที่ถักเปียไม่เป็นทำหน้าปูเลียนปูเลียน ก่อนพยักหน้ารับ เนอะ ทำนองนั้นแหละ ตีเนยต่อ ทำให้เสร็จด้วย ถ้าอยากกินเค้กภายในคืนนี้ ปุริมชี้ไปที่ชามเนย นั่นแหละ มาตาลดาถึงก้มหน้า ทำงานตามเดิม เขาก็เช่นกัน ชายหนุ่มกลับไปเตรียมแป้งเค้กต่อ โอลิฟที่อยู่นอกบ้านเดินมาตรงประตูครัว มันมองผ่านกระจกใส เห็นเจ้านายกำลังทำอะไรง่วนอยู่ บางครั้งเขาก็เงยหน้า แล้วหันไปมองผู้หญิงข้างๆ แล้วก้มหน้าลงทำงานต่อ และผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้ามองเขากลับ ก่อนก้มลงทำงาน สลับกันแอบมองไปมาอยู่หลายครั้ง อดีตสุนัขจรจัดมองอยู่ครู่หนึ่ง ไม่เข้าใจว่ามนุษย์กำลังเล่นอะไรกัน แต่พอได้ยินเสียงลูกร้องหิวนม ก็รีบวิ่งกลับไป มันทิ้งตัวลงนอนให้ลูกสองตัว ขยับมาดูดเต้าอย่างเป็นสุข สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ เมปมาร์เก็ต นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ